สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังชวนยิ้มครับผม ก่อนอื่นนั้นต้องขอบคุณ FC ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ ที่รับชาวรับชมรับฟัง เรื่องราวต่างๆนะครับ ที่ผมได้นำมาเล่าผ่านทางช่อง YouTube นะครับของผมเองเนาะก็ยังไงก็ ขอบคุณทุกๆท่านเป็นอย่างสูงเลยนะครับผม คนเรานั้นนอกจาก จะเสียงดีแล้วร้องเพลงเก่งแล้ว นั่นก็ยัง ทำมาหากินอีกตั้งหากเนาะ ผมกำลังจะพูดถึง น้องต้นข้าวสุปรียานะครับผม หรือที่ท่านรู้จักในนาม ต้นข้าวศึกวันดวลเพลงชิงทุน เมื่อ ก่อน ผมใช้คำว่าเมื่อก่อน นะครับเพราะว่าก็คือ เอ่อเมื่อก่อนน้องประกวดร้องเพลงนะที่พูดอยู่ในขณะนี้น้องเป็นศิลปินแล้วเต็มตัวนักร้องรับเชิญแล้วเนาะ ผมกำลังพูดถึงว่าน้องต้นข้าวเนี่ยนอกจากจะร้องเพลงมาตั้งแต่นมนานนะครับหลายๆคลิปที่พูดก็ยังเหมือนเดิมยืนยันเหมือนเดิมว่าน้องนี่เก่งอยู่แล้วนะครับทั้งเรื่องการร้อง เรื่องการ ทำมาหากินนะครับ <coughs> นอกจากจะร้องเพลงเลี้ยงครอบครัวนะหรือว่าคุณยงคุณย่านะครับมาหาเลี้ยงครอบครัวโดยการไปร้องเพลงเปิดหมวกนะตามตลาดนัดนะครับจนวันหนึ่งนะครับประกวดร้องเพลงแล้วประสบความสำเร็จก่อนที่จะสะสมแชมป์นะครับได้ถึงหกสิบแปดสมัยนะครับน้องก็มีงานรับเชิญก่อน อ่าที่น้องจะไป ถึงไหนต่อไหนเนาะบางคน คิดว่าอยากให้น้องไปถึงแชมป์ร้อยสมัยด้วยซ้ำไปแต่ว่าเผอิญว่าถึงตรงไหนก็ไม่สำคัญเท่ากับถึงตรงนั้นที่ตัวเองประสบความสำเร็จในช่วงระยะหนึ่ง นะครับก่อนที่จะเดินทางสู่เส้นทางการเป็นนักร้องเป็นศิลปิน รับเชิญนะครับ เป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงนะครับให้โด่งดังไปไกลกว่าที่เป็นอยู่นะครับซึ่งขณะนี้นะครับแฟนๆ FC เนาะทั่วประเทศนะครับเป็นไงผมนั่งคุยเหมือนแบบเหมือนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนพิธีกรแบบผู้บรรยายอะไรสักอย่างนะ แต่จริงๆก็สบายๆนี่แหละนะครับ <laughs> บางทีผมก็คุยแบบอืม สบายๆไม่ต้อง อะไรมากมายเนาะไม่ต้องเป็นพิถีพิถันอะไรขนาดนั้นนะครับผม อืมก็นอกจากน้องจะรับงานร้องเพลงแล้วนะณปัจจุบันนะครับเป็นศิลปินรับเชิญเต็มตัวแล้วก็รับงานร้องเพลงทั่ว สารทิศเลยนะครับอืมจริงๆอย่างที่บอกพูดไปหลายๆคลิปแล้วนะครับว่า น้องมีโอกาสที่ จะรับงานทั่วประเทศ นะครับ ในช่วง ที่จะถึงนี้เนาะแต่ว่าพอดีจังหวะ ก่อนช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่น้องเรียนอยู่นะครับซึ่งไปต่างจังหวัดไกลๆไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเน้นจังหวัดที่อยู่ใกล้ๆนะแล้วก็ที่ไกลๆพอได้ก็จะเป็นประมาณว่าวันศุกร์วันเสาร์เนี่ย ก็ก็ก็ยังเหนื่อยอยู่ดีนะครับถ้าไกลเกินไปเดินทางไกลมากก็เหนื่อยนะครับก็เหนื่อยทั้งทีมงานนั่นแหละแต่ถามว่าเจ้าภาพนะครับหรือว่า เอฟ ซี อยากดูน้องไหมนะฮะ แน่นอนนะครับ หมดออกพรรษาเนี่ย นะครับงานวัดงานวาเอาเถอะ อืมนะครับนอกจากน้องน้องจะรับ เอ่อรับงาน รับเชิญแล้วนะ น้องยังขายของอีกนะทุกคนอืม สนับสนุนได้นะครับสั่งได้นะครับอืมเท่าที่ผมเห็นนะ อ่ะ อย่างแรกเลยเนาะที่น้องทำขึ้นมาก็คือเสื้อ นะครับเสื้อยืดสีขาวหรืออะไรก็แล้วแต่น้องไปดูไปเช็คในเพจแล้วก็เสื้อจะเขียนสกรีนไว้น้องต้นข้าวนะครับอืม ก็ สั่งได้นะครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมคนเราอ่ะ นะครับทำมาหากินอ่ะผมจะบอกให้ ทำอย่างเดียว ยุคนี้สมัยเนี้ยเนาะ มัน มันเหนื่อยนะ เอ่อมันยากนะทุกคน ผมว่า ยากนะ ทำขนาดเขามีชื่อเสียงแล้วนะทุกคน เขายังต้องทำหลายๆอย่างเลยนะผมจะบอกให้ อืม ผมเนี่ย ผมเนี่ยทำทำหลายอย่างอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะเพราะว่า แค่ทำอย่างเดียวผมก็เหนื่อยนะฮะดิ้นรนไหนจะเลี้ยงลูกไหนจะครอบครัวนะลูกเมียอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมการความเป็นอยู่นะผมก็ไม่ใช่ว่าจะ มีความเป็นอยู่ที่ อ่าดีดีเท่าไหร่นะครับผมก็ตามสภาพนะนี่ทุกคน เอ่อเห็นไหมอืมเดี๋ยวนะขออนุญาตนะทุกคน อืม เดี๋ยวนะผมขอ มันมันมีไฟไฟสปอตสปอตไลท์เหรอถ้าผมเรียกสอดนี่เห็นไหมทุกคนเห็นไหมเห็นนะโอเคเนี่ยเสื้อนะครับอืมเสื้อที่น้องเขาขายอยู่นั่นแหละ นะครับเอ่อ เอฟ ซี น้องต้นข้าวนะครับ แต่ผมคิดว่าก็มีมีอ่าหลายสีนะทุกคน น่าจะทำหลายสีนะเนื้อผ้าสวยใส่สบายนะครับลายพิมพ์สวยคมชัดหน้าและหลังนะครับ อ๋ออันนี้อันนี้ผลิตจำนวนจำกัดนะเพื่อแฟนแฟนแฟนคลับตัวจริงนะ อ่าส่วนหนึ่งนะครับก็เป็น อ่าอันนี้น้องน้องขายมาก่อนหน้านี้แล้วนะพร้อมจัดส่งทั่วประเทศนะครับทักแชทได้เลยเนาะ ที่ เอ่อ เอฟ ซี น้องต้นข้าวนะครับ ผ่านทางช่องทาง น่าจะช่องทางนี้นะทุกคน อ่ะเออนี่แหละนะครับ อืมเนี่ยนะน้องขายเสื้อด้วยนะครับแล้วก็ อันนี้ add ไลน์ไปได้เลยนะทุกคน ใครอยากได้หมวกนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูหมวก เห็นไหมทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตพบพบผมต้องบังไฟหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันมันแสงมันย้อนไง อ่ะนี่แหละประมาณนี้แหละทุกคน นี่นะครับก็ อ่า add ไลน์ได้นะครับเขาจะมีอยู่ในเพจนะครับทุกคน อันนี้ถือว่าผมก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับน้องนะไม่ได้มีรายได้เลยผมก็แค่สนับสนุนแค่นั้นเองซีเรียสอะไรเลยนะครับเราก็เป็นคนไทยด้วยกันนะ น้องได้ดียิ่งดีเขาก็ยิ่งรวยนะครับผมก็ไม่ได้อะไร นะครับผมก็แค่มีหน้าที่แบบว่าสนับสนุนนักร้องลูกทุ่ง นะครับ กลุ่มสนับสนุนหมวกได้เลยนะครับนี่ นะครับใครจะ add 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 ไลน์ add ไลน์นะครับทุกคน ผมก็ดูนะอ่ะนี่แหละนะครับก็เป็นช่องทางนะครับ เป็นกระบอกเสียงนะครับ มีสองสีสีขาวกับสีครีมนะครับทุกคน add ไลน์ได้เลยเนาะถ้าใครอยากใส่ นะครับก็มีพี่ๆ staff คอยตอบแชทไลน์อยู่ นะครับเป็นหมวกที่เขาเรียกหมวกแกล็บนะครับ อืม หมวกแกล็บใส่สบายใส่ ไปดูน้องต้นข้าวก็ได้นะครับถ้าใครทราบข้อมูลว่าน้องต้นข้าวไปร้องที่ไหนอะไรยังไงใกล้บ้านท่านเนาะใส่หมวกไปนะครับใส่เสื้อไปโอ้แจ๋วเลยเนาะแล้วก็หมวกก็ใส่ไปไหนมาไหนก็ได้นะครับกันแดด นะครับ นี่แหละผมถึงบอกว่า เอ่อคนเราเนาะ <coughs> บางทีไม่ไม่ไม่จะ บางคนอ่ะชอบเขาเรียกว่าอะไร คือเป็นทุนเดิมชอบค้าขายเป็นทุนเดิมนะครับน้องอาจจะ ไม่ได้คิดว่าเอออยากค้าขายเป็น เป็นทุนเดิมของน้องเพราะน้องยังเด็กอยู่ไงนะครับอาจจะเป็นคุณย่าก็ได้นะครับที่แนะนำสนับสนุนนะครับหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านอาจจะเออลอง มันเป็นการที่ดีนะทุกคนนะอืมถ้าผมมีชื่อเสียงนะผมถ้ามีคนติดตามเยอะมีชื่อเสียงนะผมก็อยากทำนะทำเสื้อแบบขายให้ เอฟ ซี อ่ะนะครับแต่ผมก็ คือถ้ามันมีชื่อเสียงแล้วมันก็ขายได้นะทุกคนแต่ถามว่าตอนนี้ทำไปจะมีใครซื้อล่ะใช่ไหมมันไม่มีใครซื้อหรอกทุกคนนะต้องเข้าใจนะครับเอ่อเข้าใจ บริบทด้วยนะว่าเออ เราอย่างเงี้ยน้องต้นข้าวเนี่ยเขากำลังนะครับเติบโตในด้านการร้องเพลงในในด้านการที่ตัวเองได้ไปเดินสายร้องเพลงตามสถานที่ต่างๆนะครับแล้วก็ได้นำสินค้าได้นำสินค้าที่ของตัวเองอะนะครับผมว่าทุกๆคนนะครับมีความภาคภูมิใจนะครับเออก็ ศิลปินนักร้องตลกหรือใครก็แล้วแต่เนาะที่เขา <coughs> ทำ เอ่อทำธุรกิจเพิ่มเติมนะครับเยอะแยะเลยนะฮะเออ เยอะมากเนี่ยล่าสุดกับอาจารย์โน้ตเชิญยิ้มนะขายปลาสลิดแดดกว่านะเออนะก็ติดตามได้ทั้งช่องทางของอาจารย์โน้ตนะ นะครับสั่งซื้อได้เลยนะครับปลาสลิดตัวเบลอเบล่าเลยนะที่ผมเห็นหลายๆคนมารีวิวนะนะครับเอ่อ เอ่อแพ็คอย่างดีอะไรเงี้ยส่งต่างจังหวัดส่งทั่วประเทศนะครับผมนะเห็นไหมเอ่อหลายๆท่านก็ก็ทำเป็นเขาเรียกว่าเป็นธุรกิจนะครับอืมธุรกิจเสริมอีกส่วนหนึ่ง เชื่อว่า เอ่อคนเรานะ ในช่วงชีวิตหนึ่งถ้าเกิดเป็นศิลปินนะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปินในสาขาไหนก็แล้วแต่นะครับมีชื่อเสียงอยู่ในขณะนั้นเอ่อถ้า คนที่ เขาเรียกว่าอะไรมีมีมี มีใจที่แบบเอ่อไม่นอกลู่นอกทางอะนะครับอืมมีเงินรับงานได้เงินเก็บสะสมไว้สร้างบ้านซื้อรถซื้อที่อ่านู่นนี่นั่นนะครับอ่าบุคคลคนนั้นก็จะ ภายในภาคหน้านะครับในอนาคตก็จะเป็นเอ่อก็จะมีความเป็นอยู่ที่ที่ค่อนข้างจะดีนะครับเท่าที่ผมเห็นที่ผ่านมาประสบการณ์หลายๆท่านเนาะที่เราเคยสัมผัสเราเคยรู้นะครับโดยเฉพาะวงการตลกเนี่ยนะครับสมัยยุครุ่งเรืองนะครับได้เงินทองเยอะแยะนะคนที่ กินที่เที่ยวนะครับก็ก็จะหมดไปตามนั้นแต่คนที่เก็บนะครับกินบ้างเที่ยวบ้างเก็บบ้างนะครับก็จะเหลือใช้จ่ายในชีวิตบั้นบั้นปลายนะทุกคนนะครับก็ เช่นเดียวกันกับน้องต้นข้าวเนี่ยเห็นไหม น้อง ยังมีผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนต้นคิดเนาะว่าเออ เอ่อผลิตหมวกผลิตเสื้อมาขายให้กับแฟนๆให้กับ เอฟ ซี เนี่ยนะครับก็เนี่ยเป็นการสนับสนุนนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับให้กับน้องน้องก็ไม่รู้ว่าอนาคตไปข้างหน้านู่นนะครับไปต่อไหนถึงไหนวันเวลาขนาดไหนจะดังมีชื่อเสียงได้มากน้อยขนาดไหนอันนี้เราไม่รู้นะครับทุกคนไม่เคยได้รู้เรื่องของอนาคตรู้แต่ว่าเรื่องอดีตที่ผ่านมาและ รู้เรื่องปัจจุบันวันนี้นะครับวันพรุ่งนี้และวันต่อๆไปไม่รู้นะครับเพราะว่าเพราะฉะนั้นคนเราก็ ต้องไม่ประมาทเนาะทุกคนไม่ประมาทในชีวิตในการดำเนินชีวิตนั่นแหละทุกคนนะครับอันนี้ก็ผมก็ไม่รู้ว่า เอ่อคนเรามัน <coughs> ชีวิตคนเราอ่ะมันมันไม่เท่ากันนะครับในการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงเงินทองหรือจะเป็นอาชีพไหนหรือว่าจะเป็นคนมีเงินคนไม่มีเงินนะครับมีตังมาตั้งแต่ รุ่นปู่ย่าตายายรุ่นพ่อรุ่นแม่สร้าง เขาเรียกว่า อะไรอ่ะมีสมบัติไว้ให้ทิ้งสมบัติไว้ให้ตัวเองมาสร้างเองหรือจะได้มาจากพ่อจากแม่อันนั้นคนเรามันไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้น คน ที่เหมือนกันเลยก็คือใช้ชีวิตนะในวัน ต่อๆไปนะให้ดีที่สุดนะครับไอ้เรื่องความจนความรวยนั้นอีกเรื่องหนึ่งคนละส่วนครับเพราะฉะนั้นการทำมาค้าขายการหากินหลายๆช่องทางนะครับก็ มันก็เป็นประโยชน์ตัวต่อตัวเองนะครับ ผมนั่งอัดคลิปนั่งพูดคุยกับ เอฟ ซี ก็นี่ก็เป็นประโยชน์ต่อตัวผมเองนะนี่ก็คือเป็นการสร้างรายได้นะครับ เอฟ ซี จะดูมากดูน้อยหรือว่าจะมีคนดูนิดหน่อยนะครับผมก็ถือว่า ถือว่า สร้างรายได้ให้ตัวผมเองเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะครับแต่แต่ถ้า เอฟ ซี ดูผมเยอะนะครับทุกวันทุกวันนะครับแล้วก็ติดตามผมนะครับให้ได้ยอดซับ หนึ่งหมื่น ซับก็ โอ้ผมก็ดีใจแล้วนะครับผม ก็ทำให้ผมมีรายได้อันเล็กน้อยเนาะเพื่อจะ จุนเจือครอบครัวมั่งอะไรบ้างก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่าเราก็เรามีช่องทางตรงนี้นะครับผมก็ต่อสู้นะครับผมก็เช่นเดียวกันก็ต่อสู้ก็เหมือนน้องครับเหมือนกับน้องต้นข้าวนั่นแหละนะครับน้องต้นข้าวก็ต่อสู้ในการเดินทางเส้นทางที่การเป็นนักร้องนะครับอาการอยากเป็นนักร้องเป็นศิลปิน ตัวน้อยๆจนถึงตอนนี้ณปัจจุบันเนาะก็เหมือนกับผมนะผมก็ต่อสู้ในการ สร้างช่องนะครับช่อง YouTube ผมนะผมเปลี่ยนชื่อมาตั้งโอ้ยหลายช่องหลายชื่อเลยนะช่องเนี้ยนะครับอืมแต่ว่าชื่อยืนยันชื่อตัวผมเองก็คือบอยซังนั่นแหละนะครับแต่ว่าจะเป็นบอยซัง Channel เป็นบอยซังอะไรก็แล้วแต่นะจนถึงปัจจุบันก็เป็นบอยซังชวนยิ้มนะครับก็ ผมก็ต้องสร้างนะครับควบคู่กับการทำงาน อาชีพหลัก นะคนเราต้องมีงานหลักเขาเรียกว่างานหลักนะครับงานหลักงานรองนะครับผมใช้เวลาตรงนี้อัดคลิปผมก็จะใช้ช่วงเวลาช่วงหนึ่งอาจจะเป็นสักยี่สิบกว่านาทีสามสิบนาทีก็เตรียมนู่นนี่นั่นเตรียมไฟเตรียมกล้องนะครับเตรียมสถานที่นั่งนึ่งนะครับอาจจะเป็นมุมเดียวนะครับแต่เอ่อ เอฟ ซี ก็ไม่เคยบ่นเลยนะครับว่านั่งคือจะมุมเดิมมุมไหน นะครับคำการเล่าเรื่องมันก็มันคนคนละเรื่องอยู่แล้วนะครับต่อให้ไปนั่งอีกมุมนู้นมุมนี้นะครับมันก็เหมือนเดิมนะครับก็ไม่ได้มานั่งดูมุมนั่งดูผม เปิดฟังผมพูดคุยก็แค่นั้นเองนะครับที่สำคัญนะครับผม ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่มา เล่าเรื่องของน้องต้นข้าวว่าเออน้องแบบยังรู้จัก หากินแบบนี้นะผมว่า เป็นแนวทาง ที่ดีแล้วก็เป็นแนวทางให้กับเยาวชนอื่นๆคนอื่นๆนะครับทั่วประเทศทั่วโลกนะฮะได้เห็นว่าน้องอ่ะนะครับไม่ใช่ว่าเออ อยู่แค่ตรงนี้นะครับทำแค่ตรงนี้นะฮะ วันก่อนๆหน้านู้นนะครับที่เข้ามาประกวดร้องเพลงนะครับ ใครจะคิดว่าวันหนึ่งนะครับน้องจะประสบความสำเร็จ ในเร็ววันนะครับไม่มีใครคิดไม่มีใครรู้ตัวน้องเองก็ไม่ได้รู้ว่า ฉันมาประกวดร้องเพลงนี้จะร้องได้กี่เพลงจะสิ้นสุดแชมป์กี่แชมป์นะครับกี่สมัยในตอนนั้นใช่ไหม อาจจะร้องได้แค่สองแชมป์หลุดสามแชมป์หลุดก็ได้อันนี้ไม่ไม่มีใครรู้ไงนะครับแต่ว่า คนที่รู้ก็คือ เอ่อ ตัวคณะกรรมการนะรู้เลยว่าอะน้องจะหลุดตอนไหนไม่หลุดตอนไหนไงใช่ไหมแต่หน้าที่ของน้องต้นข้าวเองก็ คือทำให้ดีที่สุดนะครับ ต่อหนึ่งบทเพลงต่อหนึ่งการร้องนะครับซ้อมมาอย่างดีนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะจนถึง มันผ่านไปแล้วนะจุดตรงนั้นนะครับ คลิปก่อนๆหน้านู้นนะครับก็ลองเข้าไปชมย้อนหลังก็ได้เนาะที่ผมบันทึกคลิปไว้นะครับผมคลิปนี้ก็มาคุยกันเรื่องราวต่างๆนะครับบางทีผมก็ตันนะทุกคนอืมใครมีอะไรนำเสนอเอ่อคุยเรื่องไหนอะไรยังไงนะฮะบางทีผมช่วงนี้ผมยังคุยเรื่องน้องต้นข้าวอยู่บางทีผมก็อยากคุยเรื่องอื่นบ้างนะเรื่องกับเอ่อเกี่ยวกับวงการศิลปินตลกนะครับที่เอ่อผมเป็นหนึ่งในสมาชิกในสมาชิกศิลปินตลกประเทศไทยอยู่นะผมก็อยากแชร์ประสบการณ์นะครับแชร์เรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาบ้างให้กับ เอฟ ซี นะครับของน้องต้นข้าวหรือ เอฟ ซี ของผมหรือ เอฟ ซี ของหลายๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามผมได้รับฟังไปด้วยกันเนาะมันเป็นประสบการณ์ชีวิตนะครับแล้วก็ผมอาจจะแบบเป็นการบันทึก บันทึกเทปเพื่อบันทึกคลิปไว้เพื่อความทรงจำนะครับแค่นั้นนะครับผมก็โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับโชคดีไม่มีเงินใช้ครับเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับผม